นี่เลยครับที่อยากได้ เบาะซิ่ง
แกะไว้ตรงไหนหรอก มันแกะหลายวันแล้ว ถามพวกแกะ อยู่ฝั่งนู้น
นี่ 800 นะครับ โอเค เดี๋ยวจบเลย โอนเลยได้ไหมครับ
โอนได้
โอเคครับ เดี๋ยวดูสภาพเบาะกันก่อน สวยอยู่นะ ดูครับ นี่ก็พับได้ พับได้ เบาะพับได้
โอนในโต๊ะนะ โอนฝั่งนี้นะ ถ้าโอนฝั่งนี้ได้นะ
นี่ ก็สวยอยู่ครับ สภาพยังดีอยู่ มีที่คาดเบลต์ให้ด้วย เดี๋ยวจะยกกลับบ้านเลย สวยจริง มีปีกด้วย กระชับ แจ๋ว
อะไรนะครับ
พูดเขมรไหมบ้านเกิด
พูดครับ แต่พูดไม่เป็นครับ
ยี่พูดครับแต่พูดไม่เป็น มันเป็นยังไง
ใช่ครับ พวกผมเป็นคนกรุงเทพเลยครับ
โอเค จำโค้ดได้ไหม
เออ ไป เอาใส่คันนี้เลยดีไหมฟิว
ต้องบอกไอ้นู้น
อ๋อ ใช่ไหม
อู้ อันนี้ใช้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเสียราคารถเลย
เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่มิมหน่อย พี่มิมอยากได้เบาะซิ่ง เปิดฝาท้าย เปิดฝาท้าย เดี๋ยว อู้ เออ อะ เป็นไง
ป้ายยา
ป้ายยา พี่มิมแกอยากได้เบาะซิ่งเผื่ออาแซกอยากมาขับรถคืน แซก พ่อซื้อเบาะแต่งให้แล้วนะลูก แจ๋วเลยครับ สวยเลย แต่ตรงนี้ก็เอาไปติดกาวร้อนเอาหน่อย <laughs> มันหลุดๆ ราคานี้ก็น่าจะไม่แพงนะ ถ้าเอาไปหุ้มใหม่ก็ 800 เหมือนกันครับ แต่ถ้าซื้อเบาะใหม่ก็ได้สภาพนี้เลย 800 เหมือนกัน มือสอง สวยเลย ขาก็ยังดีอยู่ ถ้าเอาไปใส่หกล้อก็น่าจะได้แปลงขานี้ ขานี้ แต่เบาะก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เหมือนเดิม แจ๋ว ครับ ลูกค้าเรา เอามาให้ต้องเอามาซ่อมเองอีกบ่
โอ้ ซื้อมาแล้ว ซื้อดีๆ มาจัดก็ไม่ได้แล้ว
เอา ราคานี้ก็ได้ประมาณนี้แหละ อะไรเยอะเลย
มาขายแพงด้วยอีก
นี่ แล้วก็จะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีก
ว่าต้องหนีไป
เอาต้องหาอะไรมาหนีบไว้เนาะ อยู่ป่ะล่ะ
หลังอยู่ มืออยู่
อยากให้จารย์แซกกลับมาใช่ไหมครับ ก็เลยจัดเบาะซิ่งให้เลยหนึ่งชุด อยู่บ่อยู่ต้องหาหยังมาหนีไปกัน
มันแตกว่ะ
ครับ บ่แตก
อ๋อมันนั่นตัวมันยืด บ่อยู่
มันอ้าแห้งเนาะ
อ๋อมันแตก
แตกบ่อันใดแตกบ่แตกอันนี้มันเป็น ควบกัน
เนี่ยเนี่ย ตอนนี้มันไม่มีห้อยเด้
ใส่อันนี้บ่ได้แกะเนาะ อ๋ออันนี้แตกตัวนี้ไหมเนาะ
เออมันขาด
อ๋อ
ขาดมันก็เลยแยก
เออ
เห็นไหม
น่าจะแมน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  มีใบเอากาวห่อนหยอดหาย เบาะราคานี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับเฮีย
ฮะ
เบาะราคานี้
โอ้ยแพง มาเอากำไรเยอะโพด
โอ้ราคานี้ก็ประมาณนี้แหละอย่าอะไรเยอะ
เอากำไรอะไรเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เรา พี่ต๊อก
สวยงามครับส่งมอบลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ